ค่ะมาฟังนะคะเรื่องในเมืองจีนกันนะคะกับคุณศิวัตราสินพสุธาดลหรือว่าคุณโบนะคะเจ้าหน้าที่ภาคภาษาไทยศูนย์เอเชียแอฟริกานะคะสวัสดีค่ะ
นี่ฮาวค่ะนี่ฮาวคุณสร้อยฟ้านี่ฮาวคุณสุตาแล้วก็ต้าเจหาวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ
你好คุณโบค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณโบตอนนี้เมืองจีนโควิดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อสถานการณ์โควิดยังคง ต้องบอกว่าเข้มงวดอยู่ค่ะคุณสร้อยฟ้าก็คือเอ่อจริงๆแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะผ่อนคลายแต่ในความผ่อนคลายก็คือเท่ากับไม่ผ่อนคลายก็คือยังคงเข้มอยู่
อืม
เอ่อเมื่อวันก่อนได้มีโอกาสคุยกับคุณวัชรินทร์จัดรายการที่ทาง ร้อยจุดห้า เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เธอเดินทางมาอยู่ที่ประเทศจีนก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุยกันว่า เอ่อ เวลาที่เรานำเสนอข่าวว่าจีนลดเวลากักตัวเดินทางเข้ามาสิบวันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คือมันก็มันก็เป็นสิบวัน จริงๆแต่ว่ามันเป็นสิบวันจริงๆที่ไม่จริงอ่ะ
เป็นยังไง
เพราะว่าก่อนที่จะเดินทางออกจากประเทศไทยเนี่ย ก็คือจะต้องกักของสายการบินอย่างน้อยเนี่ยอาจจะประมาณสามวันถึงห้าวัน
อ
ก็คื
ืม
อืม
อต้องต้องอยู่ในพื้นที่กักแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงพื้นที่กักของสายการบินได้คือถ้าเราไปถึงปุ๊บเนี่ยแล้วเราตรวจแล้วเราพบเชื้อเนี่ยเราก็จะกักของสายการบินไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกักเองเพื่อให้ปลอดภัยแน่นอนอาจจะต้องเจ็ดวันเพราะฉะนั้นในไทยอาจจะมีถึงขั้น
อืม อืม
กักถึงสิบวันแล้วพอมาถึงที่จีนเนี่ยพอลงปุ๊บที่เมืองหน้าด่านเนี่ยต้องกักแน่นอนอันนี้ตามกฎที่รายงานมาตลอดก็คือสิบวัน
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติจะเดินทางไปเมืองอื่นๆซึ่งไม่มีเที่ยวบินบินตรงอย่างเช่นปักกิ่งเนี่ย
อืม
เข้ามาในปักกิ่งแล้วต้องกักอีกค่ะอีกเจ็ดวันเพราะฉะนั้นน่ะนับรวมๆแล้วก็จะประมาณยี่สิบเจ็ดวัน
อืม
อือ
หรือว่าก็
อืม
หือ
ตีไปเลยว่าก็เกือบเกือบเดือนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
เดือน
ค่ะ
ใครที่จะเดินทางมาในเมืองที่ไม่ใช่เมืองหน้าด่านของจีนเอ่อฟังข่าวแล้วอาจจะรู้สึกว่าสบายแล้วจีนสิบวันเปิดแต่ว่าในในความเป็นจริงก็คือว่าไม่ไม่ได้เปิดมากขนาดนั้นค่ะก็
อืม
อื
คือทุกอย่างก็ยัง
ค่ะ
ม
คง เข้มข้นแล้วก็เข้มงวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งปักกิ่ง
ค่ะ
ใกล้จะประชุมสมัชชาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเอ่อเดือนตุลานี้ละเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องถือว่าค่อนข้างเข้มงวดมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครวางแผนจะมา
ค่ะ ค่ะ
วางแผนดีๆค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าก่อนที่เราจะไปกักของสายการบินแล้วเราตรวจพบเชื้อเนี่ยเราจะเหมือนกับฟาวไปเลยนะ
อืม
อ
ใช่ใช่
แล้วก็จะต้องเหมือนืกับกลับไปเริ่มต้นใหม่เพราะ
ม
ค่ะ
ฉะนั้นน้องๆที่เอ่อจริงๆตอนนี้น่าจะกลับมาเรียนแล้วเพราะว่านี่สิ้นเดือนกันยายนแล้วแต่ว่าก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมีหลายคนที่ยังอยากจะกลับมาก็อาจจะต้องเตรียมตัว ให้ระยะเวลานานนิดนึงแต่ว่าดิฉันก็แว่วมาอีกค่ะว่าน่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้แต่อาจจะต้องติดตามกันหลังการ
อืม อืม
ประชุมสมัชชาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือน
อ๋อค่ะ
อ่า
หน้าที่จะถึงแล้วก็ถ้ามีรายละเอียด
คุณโบ ค่ะ
เพิ่มเติมยังไงแล้วเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะคุณโบเราอัปเดตให้ฟังลูกสาวพี่สร้อยฟ้าได้กลับไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะบินเมื่อวาน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ว่า
อืม
เป๊ะเหมือนที่คุณโบเล่าเลยคือ
กักตัวนะ
ละเอียดยิบกับการกักตัวการดูแลเรื่องของเอ่อคุมเข้มเรื่องของโควิดเพราะว่าอย่างเนี้ยลงทะเบียนของลูกพี่เนี่ยกลับไปพร้อมกับการประสานงานของสมาคมนักเรียนไทยจีนที่เขาประสานกับกงสุลจีนแล้วก็กงสุลไทยได้ความ
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยนะโอ้โหคุณโบกักตัวไปลงที่กวางโจวเนี่ยกักตัวสิบวันที่กวางโจว และจากกวางโจวเนี่ยจะมาหังโจวก็คือมาเจ้อเจียงเนี่ยเข้าที่มหาลัยเจ้อเจียง
ค่ะ
กักตัวอีกสิบสี่วันค่ะ
อื ม
อื
เบ็ดเสร็จกักตัวที่นู่นยี่สิบสี่วัน
ม
เกือบเดือนน่ะแหละ
โอ้แต่ก่อนจะกักตัวสิบ ยี่สิบสี่วันตรงนู้นนะอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงไงสมาคมเขาก็เตือนว่าเราต้องเก็บตัวลูกนะคือเก็บตัวต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอะที่บ้านเนี่ยเก็บเก็บตัวครึ่งเดือน
อืม อ
ไม่ให้ลูกออกืจากบ้านเลย
มอืมอืมเราก็ไม่อยากให้เสี่ยงติดมาก่อนอืม
เพื่อให้มัน ใช่เพื่อให้ปลอดภัยที่สุดแล้วการเดินทางนะทุกคนต้องใส่ชุด พี พี อี ในการขึ้นเครื่อง
อืม
เข้มขนาดนี้นะแต่ก็ถือว่าดีแล้วที่ได้กลับไปเรียนจะได้เรียนได้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
อ่ะคุณโบค่ะแล้ว
จ้ะ ต้องต้องถามต้องถามคุณสร้อยฟ้านิดนึงว่าเอ่อแล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะสนใจแต่ว่าของทางสมาคมนักเรียนไทยเนี่ยถ้าโบไม่ผิดก็คือเขาเหมาลำถูกไหมฮะ
ใช่เหมาลำค่ะก็คือเป็นเช่าเหมาลำแล้วแต่ว่าบิน
อืม
flight นั้นเนี่ยจะได้ไปกี่คนอย่าง flight พี่เนี่ยไปเมื่อวานสองร้อยสี่สิบคน
อืม
สองร้อยสี่สิบเนี่ยเขาก็หารเฉลี่ยกันเด็กทุกคนเนี่ยคนละสองหมื่นห้า
อืม
อื
เป็น eco นะ
ม
โอ
แต่ แต่ถ้าใครนั่ง
้
business เนี่ยก็เพิ่มอีกสองหมื่น
อืมเกือบเกือบห้าหมื่นอืมอืมอืม
business ก็เป็นสี่หมื่นห้า ก็ถือเป็นราคาที่ทุกคนรับได้แล้วทุกคนอยากไป
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็ยังถือว่าไม่แพงอ่ะ
ไง ไม่แพงไม่แพงค่ะ
อืมอืม
ถูกกว่าถูกกว่า flight แรกๆเพราะว่า เอ่อเราไปเนี่ยไปรอบที่สามรอบแรกกับรอบสองเนี่ยจำกัดจำนวนคนจะนั่งเครื่องได้น้อยกว่านี้ไง
มันก็จะแพงกว่านี้อืม
ก็จะแพงกว่านี้ตัวหารน้อยแต่รอบนี้เนี่ยไปสองร้อยสี่สิบคน แล้วก็โอ้กักตัวที่นู่นเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายเนี่ยนักเรียนก็ต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด
อื
แต่ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยก็อยากให้ลูกได้กลับไปเรียนเนาะ
ม นานแล้วอะนะคะอืม
โอ้นี่น้ำฟ้ารอตั้งแต่จบกับม สี่จากนู่นแล้วไม่ได้ไปรอมาสองปีครึ่งอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ได้ไปมหาลัยนี่แม่ก็ปลื้มปริ่มมากที่ได้ไปกลับไปเรียน
<chuckles> ค่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยต้องเช็คอัปเดตกับคุณโบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
อืมก็ตรงกันนะอืม
เบาๆลงแล้วใช่ไหมคะ
ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะได้ได้กลับมาแล้วก็คือถ้าอยู่ในจีนต้องบอกคุณสร้อยฟ้าว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะน่าทุกอย่างน่าจะน่าจะปลอดภัยแต่ว่าน้องอาจจะต้องมีระยะเวลาการกักตัวที่ยาวนานอาจจะ
ใช่
อืม
เบื่อเบื่อสักนิดหน่อยเพราะว่าได้มีโอกาสคุยกับเด็กๆไทยเหมือนกันตอนที่กักอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
ค่ะ
ทุกคนบอกว่าก็เบื่อก็
อืม
คือเบื่อถึงขั้นว่ารู้สึกว่าไม่น่ากลับมาเลยอยากจะกลับเมืองไทยเลยอะไรแบบ
อืม โอ้ยไม่ได้ไปเรียนต้องอดทน
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนาะ
คือคือกักตัวระหว่างกักตัวเนี่ยตอนนี้ลูกสาวเองกับเพื่อนๆที่ไปเมื่อวานเนี่ยวันนี้กักตัวก็ต้องเรียนออนไลน์นะเพราะว่าเปิดเทอมแล้วไง
นะ ค่ะ อ๋ออ่ะงั้นอาจจะลดความเบื่อไปได้เพราะว่าก็ก็เริ่มเรียนแล้วไงคะ
เออ เริ่มเรียนแล้วก็การบ้านเยอะแล้วก็จะ
<laughs> อ่า
เริ่มรู้สึกต้องจริงจังกับชีวิตแล้วไม่มีเวลามาเบื่อก็บอกว่าต้องอดทนเพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปเรียนหนังสือเนอะ
ค่ะ
อ่ะคุณโบมาที่เรื่องมหกรรมนานาชาติ China-ASEAN Expo เป็นยังไงคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้พาไปที่หนานหนิงค่ะ คนไทยรู้จักดีเนาะเพราะว่าเป็นเมืองเอกของเขตปกครองตนเองชนเผ่าจ้งหวังซีเมื่อเบรกที่หนึ่งนะคะทั้งสองด้านพูดถึงเรื่องกาแฟอเมซอนใช่ไหมจะบอกว่าอเมซอนน่ะเขามาเปิดสาขาแรกที่นี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ โอ
ในปั๊ม้น้ำมันที่ที่กวางซีเหมือนกัน
ไปปั๊ม
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยก็
ของปั๊มใครคะ
ค่ะ ในปั๊มน้ำมันของซิโนเปกค่ะ
เขาไปเปิด อ๋อ
อืมเป็นยังไงบ้างคะอืม
ของซิโนเปกอยู่ที่อยู่ที่หนานหนิงที่ที่กวางซีแล้วก็ก็คิดว่าน่าจะดำเนินกิจการค่อนข้างดีคือในปีแรกที่ Amazon มาเปิดเนี่ยน่าจะย้อนกลับไป สองพันสิบเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
โอ้ช่วงโควิดพอดีเลยเนาะอืม
ก็คือตอนนั้นน่ะ อาจจะอาจจะก่อนสักนิดหน่อยคือคนจีนในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะยังบริโภคกาแฟไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามาในปัจจุบันน่ะเราจะเห็นว่าธุรกิจคาเฟ่ในจีนไม่ใช่เฉพาะที่กวางซีอย่างเดียวนะคะปักกิ่งเซี่ยงโอ้โดยเฉพาะถ้าไปเซี่ยงไฮ้เนี่ย
ค่ะ อื ม
คือถ้าคุณไปถนนไหนแล้วคุณไม่เจอร้านคาเฟ่นะถือว่าคุณไปไม่ถึงเซี่ยงไฮ้ เยอะมากเลยทีเดียว
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งจะมารีวิวเรื่องธุรกิจกาแฟเนี่ยให้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อในช่วงโควิดเนี่ยบางแห่งซึ่งซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
Starbucks เนี่ยปิดไปหลายสาขาแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดใหม่ในจีนอย่างที่มีข่าวล้มลุกคลุกคลานแล้วก็กลับมาโตได้อีกอย่างลักกี้เนี่ยปรากฏขายดีเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าก็คือคนล็อกดาวน์อยู่บ้านอ่ะแต่อยากกินกาแฟอ่ะก็
อืม อืม ค่ะ อืม
อืม
สั่งแล้วก็ลักืกี้น่ะก็คือกลยุทธ์การตลาดของเขาก็คือว่าในร้านน่ะพื้นที่นั่งเขาอาจจะไม่ใหญ่โตหรูหราเหมือน
อ ม
Starbucks เขาจะมีแค่แบบ
อืม
สี่ห้า ที่นั่งแต่ว่าเน้นการแบบส่งแล้วก็ราคาถูก
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดเนี่ยเอ่อเรื่องของต้นทุนที่เป็น fixed cost ของเขาเนี่ยจะน้อยเพราะว่าหนึ่งอ่ะหนึ่งร้านเขาจะจ้างพนักงานแค่หนึ่งคน
ค่ะ
ซึ่งไม่
อืม
อ๋อ
เหมือน Starbucks เพราะว่า
อืม
Starbucks เนี่ยพอเป็นร้านใหญ่คนเข้าไปนั่งสบายๆจ้างพนักงานเยอะเลยก็ก็จำเป็นที่จะต้องปิดตัวแล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นคือไม่ได้นึกถึงกลยุทธ์การส่งตั้งแต่ในช่วง
ค่ะ
อืม
ของโควิดแต่พอลักกี้มาตัวเนี้ยก็ทำให้สามารถตีตลาดแล้วก็เพิ่มยอดขาย
อืม
ซึ่งถ้าดิฉันไม่ผิดในช่วงปีนี้ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงที่เซี่ยงไฮ้ล็อกดาวน์เนี่ย
ค่ะ
ลัคกิ้นน่าจะมียอดขายมากกว่า Starbucks ในจีน
อืมค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหารายละเอียดแล้วเดี๋ยวถ้า
โอ้โฮ
ค่ะ
มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
คุณโบ
ได้เลยค่ะ
แต่ว่า
คุณโบคะกุ้งอ่ะกุ้งเคยไปที่มณฑล
ค่ะ
เจียงซี นะเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วตอนลูกไปเรียนม
ค่ะ
สี่ เนี่ยไปเจียงซีก็เจอสตาร์บัคอุ้ยเราก็ดีใจอุ้ยเจอแบรนด์นี้ด้วยเข้าไปดื่ม
อืม
นั่งอยู่สองชั่วโมงระหว่างรอลูกกับพ่อเข้าไปช้อปปิ้งแม่ก็นั่งรอที่สตาร์บัคสองชั่วโมงนับจำนวนลูกค้าได้เลยนะว่าเข้ากี่คน คือรู้สึกว่าถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยเหมือนว่าคนจีนก็ไม่ได้เห่อไม่ได้เห่อสตาร์บัค ไหม
คือต้องบอกต้องบอกคุณสร้อยฟ้าอย่างนี้ค่ะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่ปีกว่าตอนแรกที่โบเริ่มเข้ามาในจีนเหมือนกันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนจีนอ่ะมีเอ่อ perception ในการที่ดื่มกาแฟเนี่ยต่างจากเราต่างจากคนตะวันตกมากแต่ว่าในช่วง
อืม
สองสาม ปีหลังจะเห็นได้ว่าคนจีนเนี่ยกลับมานิยมดื่มกาแฟแล้วก็ตลาดกาแฟในจีนเติบโตมากเลยทีเดียว
ค่ะ
คือในช่วงก่อนโควิดสักนิดนึงนะคะจะถือว่าตลาดกาแฟจีนเนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วคนจีนหันมาบริโภคกาแฟมากขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเขามีโซเชียลมีเดียเหมือนอย่างของเราเพราะฉะนั้นน่ะร้านคาเฟ่ต่างๆที่จะให้คนไปถ่ายรูปสวยๆ
อื ม
อืม
บรรดาเน็ตไอดอลเขาที่เรียกหวังหงเนี่ยค่ะก็จะไปถ่ายรูปกันไปอะไรคือคนก็จะนิยมบริโภคและโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่คือถ้าถามตอนนี้ว่าย้อนกลับไปเหมือนตอนที่คุณสร้อยฟ้ามากับตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยแบรนด์ตะวันตกอย่าง Peet's Coffee ซึ่งในไทยโบไม่แน่ใจว่าเรามีไปเปิดไหมแต่ว่าสมมติเราจะหาทาน Peet's Coffee เนี่ยเราจะต้องไปในส่วนของตะวันตกไปสหรัฐไปอะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็จะได้ดื่ม Peet's Coffee
อื ม
ตอนนี้ก็เข้ามาในจีนแล้วค่ะเข้ามาเปิดเปิดแบรนด์เปิดสาขาแฟรนไชส์ในจีนก็โดยเฉพาะในปักกิ่งเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันว่าเห็น Peet's Coffee เยอะมากคือต้องบอกว่าก็คือรุกตีตลาดกาแฟของจีนคือดิฉันว่าตลาดกาแฟจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อเมซอนเองก็เข้ามาดิฉันว่า ตอนแรกเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกจังหวะเนาะเพราะว่ามาแล้วมันมันมันเจอโควิดแต่ว่าดิฉันว่าในท้ายที่สุดเขาน่าจะยังไปได้
โอ้โฮ
อืมค่ะเอาไว้โอกาสหน้าคุยเรื่องกาแฟกัน
เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจอืม
วันนี้มาที่เรื่องไชน่าอาเซียนกันค่ะ
ใช่ เรื่องเรื่องกาแฟน่าคุยค่ะแต่ว่าวันนี้เรามาที่หนานหนิงเอ่อของกวางซีกันก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คือก่อนที่จะจัดงานมหกรรมจีนอาเซียนเนี่ยก็คือวันที่หกกันยาเขามีงานจะมีการจัดสัปดาห์ภาพและเสียงจีนอาเซียนครั้งที่สี่ซึ่งก็เป็นการจัดงานของสำนักงานวิทยุและโทรทัศน์ส่วนกลางของจีน CMG เนี่ยกระทรวงสารสนเทศกัมพูชาแล้วก็ รัฐบาลของเขตจ้วงกวางซีก็ร่วมมือกันจัดงานภายใต้หัวข้อยุคใหม่โสตทัศนูปกรณ์ใหม่เพื่ออนาคต
ค่ะ
เล่าไปไวๆแล้วกันนะคะก็คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็เพื่อความร่วมมือระหว่างสื่อจีนกับสื่ออาเซียนในเรื่องของการเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นวิทยุอย่างเราโทรทัศน์
อืม
แล้วก็เมเจอร์เป็นเรื่องของภาพและเสียงแหละก็แน่นอนว่าก็คือจีนเนี่ยอยากจะเปิดกว้างให้สื่ออาเซียนเข้ามาให้สามารถนำซีรีส์นำละครโทรทัศน์นำอะไรต่างๆของประเทศอาเซียนเนี่ยเข้ามาฉายในจีนจีนเองก็เข้าไปฉายในประเทศอาเซียนเช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นคนไทยก็จะดูซีรีส์จีนมากแต่ไม่แพ้กันค่ะดิฉันกล้าพูดค่ะเพราะว่าคนจีนก็ดูซีรีส์ดูละครไทยละครไทยหลายๆเรื่องซึ่งคนจีนต้องดู
ค่ะ อื ม อืม อืม
real time อ่ะคุณสุตาคุณสร้อยฟ้าคุณผู้ฟังคือแบบ
อืม ติดเหมือนกันค่ะ
คือดูดูใช่ดูทันเนี่ยดิฉันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งดิฉันเชื่อว่าทั้งสองท่านอาจจะรู้สึกว่าฮะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นซีรีส์ของทางอ่า จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าพูดชื่อช่องแล้วกันแต่ไม่พูดชื่อซีรีส์เดี๋ยวค่ะโฆษณาเขาก็บอกว่าต้องทำซับไตเติลแล้วในจีนก็ต้องดู
ค่ะ
real time เลยค่ะซึ่งก็ต้องถือ้ว่าฮิตมากนิยมมากในในประเทศจีนซึ่งไม่ได้เป็นช่องหลักๆอย่างที่เราดูละคร
โอ อืม
prime time ช่องสามช่องเจ็ดอะไรแบบนี้แล้วนะ
อื ม
ค่ะ
เนี่ยซีรีส์ของของช่องต่างๆก็เข้ามาในประเทศจีนซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เมื่อหกกันยายน
ค่ะ
และผ่านมาอีกสิบวันค่ะก็มีการจัดการประชุมมหกรรมแสดงสินค้าจีนอาเซียนซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สิบเก้าแล้วก็หัวข้อการจัดงานในครั้งนี้ก็คือการแบ่งปันโอกาสใหม่ของความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคเรารู้จักกันในนามของอาเซบเนาะรวมถึงการสร้างเขตการค้าเสรีจีนอาเซียน
อ๋อ ค่ะ
สามจุดศูนย์ ด้วยค่ะก็คือจัดไปสี่วันซึ่งมีวิสาหกิจมาจาก
อืม
สี่สิบ ประเทศร่วมงานแบบจัดแสดงสินค้าจริงๆเลยก็คือแบบออฟไลน์ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม แห่งมี สองพัน
อืม
แห่งค่ะร่วมงานแบบออนไลน์ก็คือทั่วโลกนั่นแหละ
ค่ะ
ก็มีการลงนามโครงการความร่วมมือ สองร้อยหกสิบเจ็ด โครงการปิดบิลค่ะคือพูดภาษาชาวบ้านเนาะใช้คำนี้แล้วกันก็คือ billing ยอดการลงทุนเนี่ย สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านหยวนค่ะก็
อืม
โอ้เยอะ
คือสี่
หยวน
มาก
วันเท่านั้นเองนะสี่วันนี้สี่แสน
ค่ะ
สี่แสนล้านนะ
อ
หยวนด้วยนะ
ก็คือถือืว่าตัวเลขนี้สร้างสถิติสูงสุดในประวัติการตอนนี้เงินบาทก็อ่อนเงินหยวนก็อ่อนคูณไปค่ะ
ม ค่ะ
ห้าบาทยี่สิบเออก็ประมาณ
ค่ะ
อืม
โอ้โหตัวเลขเยอะนี่ฉันไม่ค่อยไหวเลยนะก็
<chuckles>
น่าจะเป็น
มูลค่าเยอะมากค่ะ
เอ่อน่าจะเป็นใช่
สองล้านล้าน
อืม
มูลค่าเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนว่าหลายคนก็มีคำถามดิฉันเชื่อว่าคุณไฟฟ้านี้ถามเป็นประจำเราเจอกันทุกครั้งก็จะถามอันนี้เป็นประจำแน่นอนว่า
สองล้านล้านบาท
ขายอะไรดีอะไร
อืมใช่ค่ะ
ปรากฏว่าอาดิฉันเก็บมาให้สองทางแล้วเพราะว่าเขาก็เขาก็เริ่มที่จะอยากทำอะไรที่เป็น two way ก็คือว่า พวกอาหารเครื่องดื่มผลไม้เขตร้อนของใช้ในครัวจากอาเซียนเนี่ยค่ะคนจีนชอบก็คือมียอดการสั่งซื้อสูงย้ำอีกครั้งหนึ่งอาหารเครื่องดื่มผลไม้เขตร้อนทุเรียนมาแน่นอนของ
ค่ะ
ครัวตอนนี้ก็กำลังมานะคะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนจีนชอบในขณะเดียวกันค่ะคนอาเซียนซื้ออะไรไปจากจีนบ้างอันนี้น่าจะไม่ค่อยมีข่าวออกสรุปมาให้
ค่ะ
ก็มีประเภทอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ super robot robot ทำนู่นทำนี่
อืม
robot ชงกาแฟก็มีนะ robot ถูบ้าน robot
<chuckles>
แล้วก็มี
ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าพลังงานสีเขียวค่ะ
อืม
เทคโนโลยีต่างๆที่ให้แสงสว่างของจีนก็ได้รับความนิยมจากประเทศในอาเซียนก็สั่งซื้อจากจีนเยอะนะคะแล้วก็แน่นอนว่าสินค้ามาแรงจากไทยอันนี้ไทยเลยนะไม่ต้องอาเซียนก็คือ
อืม
เราก็ยังคงเป็นอาหารอยู่เนาะพวกอาหารพวกผลไม้พวกอะไรเงี้ยเครื่องสำอางยังคงมาแรงอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม
อารายังคงมาแรงซึ่งศุลกากรจีนก็ออกมาบอกว่าปีนี้สินค้าที่นำเข้าจากไทยเนี่ยเพื่อมาแสดงในงานนี้ของจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วเป็นสองเท่าด้วยกันค่ะ
อื
แล้วก็
อืม
ม
อย่างที่บอกไปว่ามาแรงไฮไลท์ของไทยก็คือทุเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็แน่นอนว่าบรรดาลูกค้าก็แวะเวียนกันมาไม่ขาดสายค่ะ แต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นข่าวที่ต้องทำให้ไทยไม่เรียกข่าวร้ายนะเรียกว่าเป็นข่าวที่ทำให้ไทยจะต้องฮึดสู้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจากเดิมเนี่ยไทยครองแชมป์การนำเข้าทุเรียนเป็นลูกเจ้าเดียวในจีนเลยก็คือเป็นประเทศเดียวที่นำเข้าได้ตอนนี้เปิดให้เวียดนามเข้ามาแล้วค่ะ
อืมอืม
ใช่เมื่อวานเห็นมีข่าวเวียดนามเข้า
ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตจีนจะไม่ใช่เฉพาะทุเรียนของไทยละที่ตั้งขายเพราะว่าของมูซันคิงของมาเลเซียเนี่ยนำเข้าได้แต่ว่าต้องแบบแกะมานะคะก็คือไม่ใช่มาในลักษณะเป็นลูกแต่ตอนนี้เป็นลูกต้องเข้าเข้าไปพิจารณาดูแล้วว่าเนี่ยนำเข้าจากไทยหรือว่าเวียดนามก็
อืม
อืม
เวียดนามก็เอ่อต้องเรียกว่ากลายเป็นอีกหนึ่งคู่ค้าของจีนอย่าอย่าไปเรียกเขาคู่แข่งเลยนะเราก็จะดูไอ้นี่เขาเกินไป
<chuckles>
อืม
ก็เรียกว่าเป็นส่วนที่ทำให้เราต้องกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
คุณโบวันหลัง
อืม
แล้วก็แน่นอนค่ะ
ลองไปชิมหน่อยดิ
ว่ามันเหมือนหรือต่าง
ค่ะ
โอ้
ยังไงกับทุเรียนไทยบ้าง
ไปชิมทุเรียนเวียดนามแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันต่างกันไหมแล้วเราเทียบที่ว่าแบบของเรายังเจ๋งกับเขาหรือเปล่า
แน่นอนค่ะถ้ามีโอกาสถ้าได้ไปเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะต้องซื้อมามาลองชิมแน่นอนว่ารสชาติแต่ว่าก็ยังค่อนข้างเชียร์ทุเรียนไทยอยู่นะเพราะมีความรู้สึกว่าทุเรียนไทยยังไงก็ก็มีความอร่อยอะค่ะแล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ทุเรียนไทยเข้ามาค่อนข้างง่ายแล้วจากเดิมที่อาจจะต้องใช้เวลาเดินทางหลายต่อหลายวันตอนนี้มันมีการเดินทางที่เรียกว่าผสมผสานแบบรางแบบทางทะเลก็คือมาทางรถไฟจีนลาวอย่างที่ที่เราจะไปลาวกันเนี้ยค่ะก็จะไปเห็นว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ก็เดินทางมาทางรถไฟจีนลาวแล้วก็อาจจะเดินทางตรงถึงในหลายพื้นที่ของจีนซึ่งอาจจะเป็นกลางๆของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
จีนเลยแถวเสฉวนฉงชิ่งหรือทางเอ่อขึ้นไปทางอีสานของจีนอะไรเงี้ยคือตอนนี้พอเรามีมีรถไฟเนี่ยเราก็เดินทางไปถึงเขาเร็วขึ้นก็คือเขาก็จะได้รับประทานในคุณภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
ระดับที่คล้ายๆกับเก็บ ตรงมาจากสวนที่เมืองไทย
คุณโบคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะเห็นว่ามีเดินทางเร็วที่สุดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า
อืม
เดินทางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ
คุณโบขา
โห
บินมา
เวลาหมดแล้ว
ก็คือสามารถเอ่อใช่
เออเดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าเราคงได้มาอัปเดตกันอีกครั้งนึงแม่วันนี้กำลังคุยสนุกเลยนะคะก็ขอบคุณคุณโบมากเลยค่ะที่มาเล่าเรื่องของมหกรรมนานาชาติให้เราได้ฟังกันเนาะได้เห็นการค้าของจีนแล้วก็ประเทศอื่นในอาเซียนรวมถึงไทยของเราด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณโบขอบคุณมากนะคะใจ
ค่ะ
ค่ะใจเจียนทั้ง
เจียน
สวัสดีค่ะ
สองท่านใจเจียนคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ใจเจียนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมา